มานี่ อ่ะ ครับ จงดูกันนะ จงดูความฉลาดของผม ผมจะคราฟมัน ถุยอะไรวะผมนะ เขาจะคราฟอะไรวะ สลับอะสลับสลับสลับใช่ใช่ ผมจะคราฟสลับ เดี๋ยวดิ โยนทำไม ทำไมถึงโยน ทำไมบ้านเรามีดอกไม้วะ ไม่ดิ ทำไมผมถึงมีดอกไม้ได้ไง นั่นแหละคือคำถาม เย้ย มันเหล็กจังเลย สลับใช่ไหม ถึงแม้จะดูว่ามันสลับไอ้นี่นะ สลับนรก ลูกของนรก แต่ว่า ขออนุญาตทิ้งนะครับ แล้วผมก็รู้มันมาจากไหนนะ แต่ผมไม่บอกหรอก นี่ไง ความผิดพลาดของเราคือการเรียนรู้ อะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยว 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 ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน ทิ้งของไปก่อนฮะ ช่างการทิ้ง ปลูกให้ผู้ช่วยก่อนแล้วกันนะ พอดีผมไปเผลอพังเขาของเขาพังอะนะ นี่คือสิ่งที่ผมพังอะนะ อ่ะ ปลูกให้หนึ่งชิ้นนะ ปลูกให้ มันพังของเขามา ก็ต้องเก็บไปนะฮะ อุ้ย โคตรเท่อะ ว่าดี มาสุซอ มันชื่อมาสุซอใช่ไหม ก็ผมชอบฮะ ดีไซน์มัน แต่ขอเก็บของทำอะไรหลายอย่างนะ ก่อนจะดูความผิดยาก ความผิดพลาดอันใหญ่หลวงผม ผมทำอะไรผิด ผมจะจำบทเรียนนี้ไว้ เพราะผมทำอะไรที่โคตรที่จะ ไม่น่าสับอารมณ์เลยก็ได้ ถ้าผมทำผิดนะ มา มาพอ ทีนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ละ ของเรียบร้อย การจัดการเรียบร้อย มาดูกันว่า เอ้ย โยนทิ้ง อ่ะ เชิบ มาดูความผิดพลาดกันดีกว่า มันจะผิดพลาดหรือมันจะถูกพลาดแน่ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เปิดไปดิ แหม อย่างน้อยมันก็รับคำสั่งอะนะ มานี่ มาดูกันดีกว่ามันคืออะไร สมุดใช่ไหมอะ มันคืออะไร มันทำยังไง ขอดูก่อน ล้างขี้ตาแป๊บ เอ้ย ผมควรทำยังไงดี ระหว่างดูจากเขียว 100 บล็อก หรือว่าดมดำลาวา 100 ครั้งดีวะเนี่ย ควรเอาเลือกอันไหนดีวะเนี่ย เออพูดไม่ออกเลยวะ เออ ใครก็ได้ฆ่าผมทีเถอะ อะไรเนี่ย ทำไมถึงคงเป็นอย่างนี้อ่ะ What the hell ทำไมอ่ะ ทำไมมันคืออะไร แล้วที่ผมสงสัยคือ ทำไมผมไม่รู้ ถามอยู่มันคืออะไร เอ็งก็ควรจะรู้สิ มันคือที่เรียน NPC มันคือ ถ้าใครไม่รู้นะ ไอ้นี่มันไม่ใช่อะไรสักอย่างนะ แต่มันคือสิ่งที่เอาไว้ใช้กับ NPC นะ ซึ่งใช่ ผมหามันได้ และก็ผมไม่หามันนะ แล้วมันก็โคตรจะไร้ประโยชน์ ถ้าผมไม่มี NPC นะ ก็คือผมต้องจับ NPC มาก็ให้มันเรียนรู้นะ มันจะกลายเป็น NPC ผมเรียกว่า NPC นักอ่านแล้วกันนะ เพราะมันว่ามันจะขายหนังสือ Enchant อะไรเงี้ยนะ ซึ่งใช่ ผมไม่มี NPC แล้วผมก็ไม่มีใครนอกจากผมกับผู้ช่วย และใช่ ผมเคยเจอหมู่บ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้ว ผมลืมไปแล้ว แต่ที่ผมเคยรู้คือ ผมจะเอามันมาได้ไงก่อนอะดี เรียกว่าผมจะเอา NPC มาได้ยังไงก่อนอะดี ข้างนอก ข้างนี้ก็เอาไม่ได้ ฝั่งนู้นก็เอาไม่ได้ ผมเอาอะไรไม่ได้เลย อ้าว สมอง